AunPun Vlogs แม่ขอตัดผมให้หนูหน่อย ผมหนูยาว
โอ้โห ผมยาวมากเลยนะคะ มันบังตาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
งั้นอย่างนี้เดี๋ยวแม่ตัดผมหน้าม้าให้ใหม่นะคะ
ได้ค่ะ
โอเคค่ะ งั้นแม่เตรียมอุปกรณ์แป๊บหนึ่งนะคะ
โอเคค่ะ
A few minutes later.
ตอนนี้แม่ก็เตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะคะ อันแรกก็คือนี่ค่ะ แผ่นรองตัดผมสำหรับเด็กนะคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้นะคะ เวลาเราตัดผมลงมา ผมก็จะตกลงมาตรงนี้ ก็จะไม่เลอะตัวของน้องอันปันนะคะ
ใช่ค่ะ
อย่างที่สองก็คือกรรไกร <laughs> อย่างที่สามก็คือหวี และสุดท้ายก็คือแป้ง <laughs> ตรงนี้ถ้ามีลมต้องระวังลมนิดนึงนะคะ อ่ะ อย่างแรกนะคะ เราเรามาทาแป้ง
แม่ เอาแป้งมาเอาแป้งมา
เราก็ทาแป้งให้ก่อน เพราะว่าเวลาผม เวลาผมที่เปียกเหงื่อนะคะ หน้าเวลาเปียกเหงื่อเนี่ย ผมมันจะตกลงมาติดหน้านะคะ
แม่ถอดให้หน่อยหนู
เดี๋ยวก่อนค่ะ
หนูจะทาแป้ง
อ่า เนี่ย เดี๋ยวแม่ทาแป้งให้ก่อนนะคะ ทาที่
ตอด
ทาที่หน้าค่ะ น้องปันขาใจเย็นๆนะคะ มาเดี๋ยวเราตัดผมเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปเล่นน้ำกันต่อเนาะ โอเค แม่ทาแป้งให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อจากนี้นะคะ แม่จะหวีผม น้องปันเอาขาลงนิดนึง นั่งนิ่งๆนะคะ ตอนนี้สำคัญแล้วนะคะ น้องอันปัน นั่งนิ่งๆนะคะ นี่นะคะ
ที่หลังใจไปเนี่ย
วันนี้เราจะตัดแต่ผมหน้าม้าเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นส่วนด้านข้างนะคะ แม่จะเก็บออกไป แม่จะเก็บมัดผมด้านหลังแล้วนะคะ และน้องอันปันต้องหลับตานะคะ หลับตานะ แล้วทำหน้านิ่งๆนะคะ อย่าดิ้นนะคะ เด็กๆ เวลาตัดผมต้องไม่ดิ้นนะคะ เพื่อที่ว่าเวลา ถ้าเราดิ้นนะคะ ผมที่ตัดมันจะเบี้ยวนะคะ อย่างนี้น้องอันปันไม่ดิ้นเลย หลับตาไว้นะคะ อ่า เห็นไหมคะ ผมก็จะเข้ามาอยู่ตรงนี้ อ่ะแม่ตัดปัด ปัดผมให้ เวลาทาแป้งผมก็จะไม่ติดหน้า
นี่ นี่นี่ แม่ดูนี่
เห็นไหม ผมจะอยู่ในนี้หมดเลย ทั้งหมดเลย อ่ะ อย่าเพิ่งดันออกไปนะคะ แล้วเดี๋ยวแม่จะเก็บทีเดียว เอาไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ ไหนเงยหน้าสิ แม่ขอดูหน่อยซิว่ามันตรงสวยแล้วหรือยัง วันนี้น้องอันปันจะตัดเป็นม้าโค้งนะคะ
หนู ถ้า หนูตัดสวยไหมอ่ะ
เอาขาลงแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวผมหล่นนะคะ น้องปันอยู่เฉยๆ ขอดูหน่อย อ่ะ น้องปัน
ขอยืนหน่อย
ค่ะ นี่มันมีตรงนี้นะคะ เอาออกนะคะ
รอย
ดูสิ เงยหน้าขึ้นมาลูก น้องปันขาเงยหน้าขึ้นมานะคะ อย่าเพิ่งดิ้นนะคะ เดี๋ยวแม่จะเล็มให้อีกนิดนึง วันนี้เราตัดเป็นม้าโค้งนะคะ รับกับกรอบหน้าของน้องอันปันนะคะ เพราะว่าเราจะตัดไม่เยอะมาก เพราะว่าแม่แม่เป็นคนตัดเองเนาะ จะได้ไม่เสีย เราไม่เสียตังค่าตัดอยู่แล้ว เพราะถ้าตัด ตัดสูงมากเดี๋ยวมันจะเต๋อใช่ไหมคะ <laughs> น้องอันปันชอบ ไหนเดี๋ยวแม่ ขอดูหน่อยสิ อึ๊บ โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ อ่ะ
เอาออก
น้องปันหันหน้าไปหากล้องหน่อย ไหนดูสิ สวยไหม
ทำไมคะ
สวยไหมคะ โอเคหรือยัง เย่อ่ะหลังจากนั้นแม่จะแกะอันนี้ออกมานะคะ
ไม่แกะให้หน่อย
ปึ๊บ อย่าเพิ่งนะคะ อ่ะ ดึงออกมา ปึ๊บ เย่
ในแป้งอะ
ตัวหนูเลอะไหมลูก
แป้งอยู่ไหนอะแป้งมันอยู่ไหนอะแป้งมันอยู่ไหนอะ
อ่ะ ทาแป้งให้ผม เอาผมตรงข้างหน้าออก
หนูขอบ้าง
เอาผมตรงข้างหน้าออกนิดนึง มันติดตรงคิ้วนิดนึงนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็ไปอาบน้ำกันค่ะ
หนูไม่เอาออกนะอ้อม
อาบน้ำ
ในก่อน
อาบน้ำให้ผมมันมันติด
ในกระมังไง
โอเคเลย อ่ะ
วันนี้หนูขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะคะ
อย่าลืม
กดไลค์กดตามใจเจ้าลำปันด้วยนะคะ บ๊ายบาย